ไข่ครอบ อาหารยอดนิยมจากจังหวัดสงขลา เป็นภูมิปัญญาการถนอมอาหารอย่างหนึ่งของชาวประมงพื้นบ้าน แถบริมทะเลสาบสงขลา ไข่ครอบจะมีลักษณะไข่สีแดงสด สองลูกอยู่ในเปลือกไข่หนึ่งใบ รสชาติเค็มและมันละมุนลิ้น ไข่ครอบเป็นการถนอมไข่ด้วยเกลือแบบเดียวกับไข่เค็ม แต่มีวิธีการทำที่แตกต่างกัน คือ ไข่ครอบจะใช้แค่ไข่แดงของไข่เป็ด โดยใส่ไข่แดงในน้ำเกลือกลับลงไปในเปลือกไข่ โดยใช้ไข่แดงสองฟองต่อเปลือกไข่หนึ่งฟอง ส่วนประกอบหลักในการทำไข่ครอบมีเพียงไข่เป็ดที่สดใหม่และเกลือไอโอดีน วิธีการทำ เริ่มด้วยการนำไข่เป็ดมาล้างให้สะอาด แล้วค่อยแกะส่วนบนของเปลือกไข่ เพื่อให้เทไข่ออกจากเปลือกไข่ได้ง่าย โดยที่ไข่แดงไม่แตกและเสียหาย หลังจากนั้นใช้มือแยกไข่แดงออกจากไข่ขาว แล้วนำไข่แดงไปใส่รวมไว้ในกะละมังบรรจุน้ำสะอาดละลายเกลือ ระหว่างรอให้ไข่เป็ดแข็งตัว ก็นำเปลือกไข่มาตัดแต่ง โดยตัดส่วนบนออกประมาณสองส่วนสี่ของฟอง และล้างน้ำให้สะอาด เมื่อไข่แดงที่แช่น้ำเกลือเริ่มแข็งตัว ให้นำไข่แดงใส่ลงไปในเปลือกไข่ที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นนำไข่ไปนึ่งปิดฝาให้สนิท เพื่อให้ผิวไข่แดงสุกและเนื้อในเป็นยางมะตูม
ดีค่ะค่ะนี่อยู่กับป้าภัยประธานกลุ่มวิสาหกิจนะคะ
สวัสดีค่ะ
ของวิธีการทำไข่ครอบอำเภอสิงหานครค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ได้มาศึกษาหาความรู้วิธีการทำนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็คือเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการขายว่าขายยังไงมีมีการบันทึกบัญชีหรือไม่ค่ะเรามาฟังกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับในการทำไข่ครอบนะคะทำนานหรือยังคะ
ก็ เอ่อ จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนมาตั้งแต่ปี สี่แปด ค่ะ
ปีสี่สิบแปดใช่ไหมคะสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ค่ะแต่ว่า ค่ะ แต่ว่าเราทำมาก่อนนั้นแล้ว ทีนี้พอมี ส ไอ้ เขาให้กฎหมายวิสาหกิจชุมชน ก็ ก็เลยไปจดเป็นวิสาหกิจชุมชน
ค่ะก็คือในการทำไข่ครอบนี่ก็คือเอาไข่เป็ดที่เลี้ยงเองใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้อีกกลุ่มหนึ่งเราจะแยกกันแล้ว อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นคนเลี้ยงไข่เป็ดโดยเฉพาะ เอ่อ ไข่เป็ดที่นี่จะเลี้ยงเป็นเอกลักษณ์ของ ของชุม ของสิงหนครเขาเลย
แล้วช่องทางการขายนี่ขายในช่องทางในไหนบ้างคะ
เออ ขายตามเพจก็มีออนไล เอ่อ ตามละ ทาง LINE ก็มี แล้วก็ที่เราขายดั้งเดิมคือขายที่ตลาด ที่ตลาดเกษตร มอ จันทร์พุธศุกร์ ตลาดต้องชม
แล้วทางช่องทางออนไลน์มีไหมคะ
ก็มีแต่ว่าเรานั้นไม่ชำนาญเรื่องเทคโนโลยีเท่าไร ก็เลยเราก็ขายถ้าลูกค้า
อ๋อค่ะ
เอ่อ LINE เข้ามาอะไร มี LINE ที่เขาจะ add LINE จาก ที่สติกเกอร์อะ เบอร์โทรสติกเกอร์เขา
อ๋อค่ะก็
add LINE เขาจะโทรมาสั่ง เออ เขาจะสั่งทาง LINE มั่งอะไร เฟซบุ๊กนี้ส่วนมากนี่เราก็นั่นเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่มีแอดมินในการดู
อ๋อค่ะก็คือถ้าสั่งมาก็คือตอบส่งปกติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวแทนที่จำหน่ายที่สนามบินหาดใหญ่อะ สนามบินนานา
อ๋อค่ะ
นานาชาติด้วย
ค่ะ
ไปขายที่ในห้างนี้ ราคานี้เราสามารถปรับขึ้นไปได้
อืม
แต่แต่ว่าคือเราต้อง คือ หนึ่ง ก็ packing เราก็ต้องแตกต่างจากของที่อยู่ในชุมชนเดียวกัน แล้วก็เราก็ต้องมี อย. มีฮาลาล มีอะไรที่มาตรฐานกว่าเขา เพราะของเขา ของอื่นเขาไม่ เขาไม่ค่อยมีไง เราจะอัปราคาสูงขึ้นไปได้
ค่ะ
ถ้าว่าเราขายอยู่ในชุมชนนั้นคือก็ราคาต้องเท่าเขา เพราะสูงกว่าเขาเยอะ เราก็
ขายไม่ได้ค่ะ
ขายไม่ได้ มันก็ต้องเฉลี่ยกันไป เราก็ปัจจุบันนี้เราก็ราคาสูงกว่าเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเรา หนึ่ง เรามี อย. มีฮาลาล แล้วก็น้ำอะไร เอ่อ ทุกอย่างอะมัน มันมาตรฐานหมดเลย น้ำเราก็ใช้น้ำกรองไง
อ๋อ ค่ะนั่นคือวิสาหกิจนี้ก็คือได้รับอย.ได้รับฮาลาลเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โรงเรือนก็มีมาตรฐาน
ค่ะ
ต้องมีรั้วรอบขอบชิด เขาไม่ให้ ส สัตว์อะไรที่เข้ามา
มีการคิดต้นทุนหรือไม่คะหรือว่ามีการทึบบันทึกบัญชีไหมว่ายังไงมีกำไรขาดทุนหรือไม่
เราก็บันทึกคร่าว ๆ คือบันทึกตาม ไม่ ไม่ ไม่เป๊ะตามหลักบัญชี ว่าบันทึกตามที่ความเราเข้าใจ
อ๋อก็คือแบบบันทึกรายรับรายจ่ายปกติทั่วไปใช่ไหมคะ
คือเออ ใช่ ก็คือค่าแรงก็บวกค่าแรงนิดหน่อย
ค่ะ
ถ้าตามหลักบัญชีจริงงั้นราคาเนี้ยมันขายไม่ได้หรอก แล้ว แล้วถ้าเราราคาสูงเกินไปอะ มันก็มีเจ้าอื่นที่เขาอยู่ในชุมชนที่เขาขายเหมือนกัน เราก็สูงกว่าเขาอยู่แล้วปัจจุบันนี้ แล้วถ้าเราจะไปบันทึกขายรายละเอียดแยกเหมือนหลักตามบัญชีต้นทุนทางบัญชีโอ้นะ มันก็ขายไม่ได้ ในเนี้ย ค่ะ
ค่ะในส่วนของความรู้วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณป้าไพมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วิสาหกิจกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทะเลสาบสงขลา ตั้งอยู่อำเภอสิงหนคร เป็นกลุ่มวิสาหกิจทำไข่ครอบ ซึ่งไข่ที่นำมาทำนั้น จะเป็นไข่เป็ดที่ได้มาจากเป็ดที่เลี้ยงเอง เป็ดที่เลี้ยงส่วนใหญ่ให้กินเปลือกปู เปลือกกุ้ง เพราะจะส่งผลให้ไข่แดงมีสีแดงสด น่ารับประทาน และที่สำคัญ วิสาหกิจนี้ได้รับเครื่องหมายทางการค้า ออย และฮาลาลเป็นที่เรียบร้อย จึงสามารถขายตามห้างได้ ในส่วนของการบันทึกบัญชี จะมีการบันทึกบัญชีแบบทั่วไป คือ มีรายรับ รายจ่าย คำนวณต้นทุนแบบพื้นฐาน ไม่ได้เจาะลึกตามหลักบัญชี ซึ่งการขายแต่ละครั้ง เมื่อได้เงินมาจะนำมาหักต้นทุน ค่าใช้จ่ายต่างๆในการทำ รวมถึงค่าแรง และส่วนที่เหลือก็จะนำมาแบ่งกำไรกัน